กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการ สมัครใช้งานแอป Omi หรือแอปหาคู่นะคะ จะมีขั้นตอนยังไง ไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าแอป Omi จากนั้นจะมีให้เราเลือกสองหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่ หัวข้อที่สองมีบัญชีอยู่แล้ว เราจะลงทะเบียนผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็ให้เราคลิกลงไปเลย อ่ะ จากนั้น เขาจะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณ ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนะคะ อย่าไปใส่เบอร์โทรศัพท์ที่เราไม่ได้ใช้งานแล้ว หรือว่าเราโดนปิดเบอร์มือถือนั้นไปนะคะ ให้ทุกคนกรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้ากรอกเบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วให้ทุกคนกดคำว่าดำเนินการต่อ กดตกลง จากนั้นรหัสหกหลักจะส่งมาทางอีเมลนะคะ ขออภัยค่ะ รหัสหกหลักจะส่งมาทางเบอร์โทรที่เราได้กรอกลงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นใช่ไหมคะว่าทางโทรศัพท์ได้กรอกรหัสหกหลักให้อัตโนมัตินะคะ พอเราได้กรอกรหัสหกหลักแล้วก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ สร้างรหัสผ่านไม่ต่ำกว่าหกอักษรให้ทุกคนสร้างรหัสผ่านนะคะ ขั้นตอนนี้จะขอข้ามไปเลยนะคะ อ่าถ้าใครสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้ทุกคนกดดำเนินการต่อ จากนั้นเขาจะขึ้นให้เราชื่อขออภัยค่ะ เขาจะขึ้นให้เราใส่ชื่อนะคะ ให้ทุกคนใส่ชื่อของเราลงไปนะคะ อ่า จะยกตัวอย่างชื่อให้ดูนะคะ อ่า จากนั้นพอเราใส่ชื่อเสร็จแล้วให้กดดำเนินการต่อ หน้านี้ก็จะเป็นให้เราเลือกเพศนะคะว่าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็ให้เราติ๊กไป จากนั้นกดดำเนินการต่อ วันเกิดของคุณคือ หน้านี้เขาจะให้เรากรอกวันเกิดของเราลงไปนะคะ อ่า จะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดโอเค ขออภัยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนพศก่อน กดโอเคนะคะ จากนั้นให้กดดำเนินการต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าถ้าเราใส่พศที่อายุน้อย คำว่าดำเนินการต่อจะไม่มีให้เรากดนะคะ จะเป็นสีขาวเมื่อกี้ แต่ตอนนี้พอเราได้เปลี่ยนพศที่ถูกต้อง คำว่าดำเนินการต่อก็ขึ้นสีเขียวให้เรากดนะคะ กดลงไปเลยค่ะ จากนั้นหน้านี้เขาจะให้เราอัปโหลดรูปโปรไฟล์ของคุณ เราก็กดคำว่าอัปโหลดนะคะ กดอนุญาต จากอันนี้ก็จะยกตัวอย่างใส่รูปอะไรลงไปให้ก่อนนะคะ จะใส่รูปนี้นะคะ ยืนยันการอัปโหลด กดถัดไปเลยนะคะ ดำเนินการต่อ ไลฟ์สไตล์ของคุณ ก็อันนี้ให้เรากดเลือกใส่อะไร อันนี้จะยกตัวอย่างให้นะคะ ก็ให้เรากดไปยืนยันการอัปโหลดนะคะ ก็ใส่ไปอย่างละ อย่างละหัวข้อนะคะ อย่างละรูป อ่ะ กดอันนี้ เราก็หากดกดใส่ไป จากนั้นให้เรากดคำว่าดำเนินการต่อ คุณพูดได้กี่ภาษา ก็จะมีหลายภาษาเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยาก ใครอยากได้ภาษาอะไรหรือว่าอ่านภาษาไหนออกก็ให้ติ๊กถูกไปอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเอาแค่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ ก็กดดำเนินการต่อ ระดับการศึกษาของคุณคือ เราก็เลือกตามระดับการศึกษาของเราเลยนะคะอ่ะ อันนี้ก็ให้กดปุ๊บ อ่ะคุณทำงานด้านไหน อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ โอเค คุณมีความชอบอาหารด้านไหนเป็นพิเศษหรือไม่ เราก็กดปุ๊บ แนะนำตัวเองสั้นๆหน่อย ใส่แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็กดยืนยัน จากนั้น ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ มาทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในบริเวณใกล้เคียงกับคุณ อ่าไหน จะลองกดมุมล่าง ขวามือให้ดูนะคะ ที่รูปคนนี้ค่ะว่าเราได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยหรือยัง อ่า เห็นไหมคะว่า เราได้มีชื่อได้ลงทะเบียนอยู่ในแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนจากนี้ก็ให้ทุกคน กดหาคู่หรือคุยได้เลยนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะว่า ใครจะทำอะไรนะคะ หรือว่า จะทำตามที่เขา บอกให้เรากดอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็ได้นะคะ เพราะว่าพอเราสมัคร แรกๆเนี่ยค่ะ เขาจะมีให้สอนให้เรา กดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวเราไปก่อน สวัสดีค่ะ